อ่า เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ใน YouTube แต่จริงๆคือผมจะไปเล่น A Dusty Trip นะ แต่คือเมื่อกี้ผมเปิด YouTube มาแล้วผมเห็นมีช่องคุณด็อกเขาสอนทำ Infinite Speed อยู่นะ ก็คือให้ให้เอาปืนมายิงเครื่องยนต์นั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปลองทำในเกมเลยดีกว่าว่ามันทำได้ไหม โอเคมา เดี๋ยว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  ตอนนี้เราอยู่ในแมปแล้ว มาลองเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกให้หาปืนนะครับ แต่ต้องประกอบรถก่อน ติดข้างหน้าหรือข้างหลัง อ่า ข้างหน้าถูก ไป รีบไปหาปืนนะครับ อุ้ย โดนด้วย หืม ตีมันตรงนี้แหละ แล้วค่อยเข้าไปค้น เออ เอาเฮ้ย ไม่โดนแล้ว เออ เออ ไปยัง เฮ้ย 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 โทษ โทษ โทษครับ อย่านะ มีขวานนะ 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 ล้อ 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 ไปแล้ว ขอล้อหนึ่งพอ ยังไม่เจออาวุธก็ไม่เป็นไร เฮ้ย ล้อ เออ เออ ถึงแล้วนะครับ เราใกล้ๆกันค่อยเบรก เบรก เช็ค ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เสียงโคตรเซอร์ราว ลูกโบลิ่ง ตีได้ไหม เอามาทุบ อือ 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 อุ้ย โดน โดน กลับเข้าบ้านไปเถอะ ไม่เอาเลยแล้ว ไม่เอาเลยแล้ว อย่า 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 ผมจะตายทุกคน ผมจะตาย ผมจะตายจริง เออ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย no no อย่า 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 เอาไป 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 อืม โอ้ เหนื่อย โอ้ my god น้ำมันจะหมด Let's go let's go โอ้โหแหลก แหลกแบบนี้ของเยอะแน่นอน โอ้ทุกคนอันนี้มันแหลกจริงนะเนี่ย มีแต่บันได โอ้โหแล้วของมันอัดกันขนาดนี้อ่ะ มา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 ลูกโบลิ่ง สิบหก สิบหก เมื่อกี้เหมือนเจอเครื่องยนต์ใหม่แวบๆนึง อุ้ย เปลี่ยนได้ไหม ต้องดูเอานะครับว่า มันใช้แก๊สหรือว่าดีเซลก็ถ้าใช้แก๊สก็ ก็ไม่เหลือถ้าใช้แก๊สก็ดีนะถ้าใช้ดีเซลคือผมไม่มี ก็ขอให้มันใช้แก๊สแล้วกัน สตาร์ทรถสิ เฮ้ยสตาร์ทติด สตาร์ทติดสตาร์ทติด ไปเลย ไปเลยทุกคนโอ้โหแล้วมันสว่างมาก เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมเออ ดีนั้นเดินมาดูก่อน Very good สตาร์ทติด อุ้ยน่าจะเร็ว ไปเลยทุกคน ปิดประตู ประตูปิดประตู ไปแล้วโชคดีนะเพื่อน เฮ้ยทุกคนเฮ้ยอย่าดันอย่าดัน จะไปแล้ว เฮ้ย เหนื่อย อะไรกันอะ อ้าวไม่มี โอ้โห ถึงสะพานแล้ว ถึงสะพานแล้วเชื่อไหม แล้วก็โอ้โหโคตรเร็ว ร้อยสี่สิบเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ อ่า shop มาถึง shop แล้วนะครับ นี่ drift เลย drift เลย โอ้โห มีปืนเฮ้ยมีปืน เท่าไหร่ครับ สิบห้า ซื้อ เฮ้ย ได้ไปแล้ว โอ้โห เออ ถ้ามันบั๊กไม่ได้นี่คือผมจะปวดหัวมาก อ่า เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงมันเงียบจังอะเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเสียงมันเงียบมากเลยนะ ไม่มีเสียงเครื่องเลยเลย เฮ้ย เส-เสียงมันเหมือนขับรถเลย เฮ้ย เฮ้ย แต่มันควบคุมยาก เฮ้ย โอ้โห หมุนแทบไม่ โอ้โห ทุกคน รถโคตรลื่นอะ เฮ้ย รถมันเหมือนไม่มีล้อเลยอะ ลื่นจริง ลื่นมาก อันนี้คือผมไม่ได้กด ดับเบิลยู นะ เฮ้ย เบรก เบรก เฮ้ย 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 ถอย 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 เออ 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 ถอย ดึงหน้า โอ้ ฮะ มือผมไงก็ยืดเกิน ยืดยิ่งกว่าชีสอีกเนี่ย ถ้าผมจะผลักยังไงให้มันไปข้างๆ เฮ้ย ได้ได้ เฮ้ย เมื่อกี้ผมทำไงเนี่ย มาทุกคน น่าจะได้แล้วมั้ง ได้เถอะ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ โห แต่ถอยนี่โคตรช้าเลยนะ ฮึบ เออ ขึ้น ขึ้นได้ ขึ้นได้ เฮ้ย เออ ขึ้นได้ รอด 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 เฮ้ย เรียบ เฮ้ย โอ้โห มัน control ยาก ไม่น่าเลย ตอนแรกก็มาดีๆอยู่แล้ว โอ้โห ตายแล้ว เอาไงล่ะทีนี้ เอาไงเนี่ย เอาไงดีทุกคน ฮึบ ไป เอ่อ ผมไม่คิดว่ามันต้องไปแบบนี้นะ เอาเบรกมือขึ้น ดับรถ ลงมา พักรถ เฮ้ยล้อหลุดเลยเฮ้ย โอ้ย อุตส่าห์ทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยบั๊กนี้ มันจะจบแบบนี้ไม่ได้ ล้อมากัน ล้อล้อจะเอาล้อ ออกมาล้อล้อออกมา ล้อเฮ้ยล้อออกมาดีๆ เฮ้ย โน ล้อไปแล้วข้างนึงขับออกมาเนี่ย เฮ้ย ไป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  คนถ้ามันสตาร์ทติดคือผมจะ ดีใจมาก ขับออกไป ขับถอย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถอดล้อ ดึงออกมา ผมจะไม่ให้มันซ้ำกับล้อนั้นอีกแล้ว ออกมาดิ เออ นี่ก็ วุด วุดทำไม โอ้รอดแล้ว วุด โอเคผมรอดแล้วนะครับเดี๋ยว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  ติดประตูไม่ได้ ไม่ต้องติด เฮ้ย อย่าอย่าบอกนะ โอเคไปแล้วข้าง เฮ้ยนี่ไงฮึบ ฮึดดันไปดิเออไม่ไป เฮ้ยทุกคนผมว่าตรงนี้ได้ เอ้ยได้จริง ไงอีกนิดนิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเค ขอให้ไปได้ please เฮ้ย อุ้ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขับออก เฮ้ยขับออกด้วย มาทุกคน เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยรถมันรถรถรถมันควบคุมไม่ได้ ไปทุกคน